สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Age of Empire three Definitive Edition สำหรับวันนี้ครับ เราจะทำสงครามระหว่างฝรั่งเศสกับอินเดียกันบอกเลยว่าต้องเละตุ้มเป๊ะแน่ๆ วันนี้ครับสงครามจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันดีกว่านะครับผม Let's go ไปได้ครับผมเอาละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเข้าสู่สมรภูมิกันแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มสร้างอารยธรรมของเราก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะ อย่ารอช้าครับ เราจะไปกันแบบไวๆเลยนะ คือเราต้องรีบแผ่กระจายความเป็นฝรั่งเศสเนี่ยไปยังพื้นที่แถบนี้นะครับผมเพื่อครอบครองไงล่ะ เอาละบ้านคนไปแล้วแล้วก็ตลาดไปแล้วต่อมาครับ ฟาร์มก่อนเลย ฟาร์มเสร็จก็ต้องปศุสัตว์นะครับ แบบนี้เป็นคอนเซปต์เดียวกัน ขาดเหลืออะไรอีกหรือเปล่าเอ่ย น่าจะไม่ขาดเหลืออะไรแล้วนะครับ งั้นเราก็ไปยุคต่อไปเลยดีกว่านะฮะ นี่ ยุคที่สองของฝรั่งเศสนะครับ จับตาดูการเปลี่ยนแปลงครับผม ยุคที่สองจะเข้าเสร็จใน สาม สอง หนึ่ง บับ มานะครับ ยุคต่อไปของเราได้ป้อมฟรีมาหนึ่งจุดด้วย แล้วก็สร้างไปเลย ต่อมาครับ สร้างโบสถ์กันต่อเอาไว้ทางด้านขวาแบบนี้ แล้วก็ขาดเหลืออะไรอีกไหมเนี่ย ยังขาดอยู่อีกนะครับ ก็คือบาแลกครับกับทหารม้าของเรานั่นเองนะ เราก็จะไปสร้างไว้ด้านข้างทางซ้ายแบบนี้ครับ สองที่เลย อย่างละสองครับ อ่ะเสร็จและเอ้ยต่อมาเป็นซาลูนด้วยเอาไว้สร้างพวกทหารรับจ้างนะครับ ทหารรับจ้างนี่ก็อยู่ข้างโบสถ์ไปแล้วกันนะ เสร็จแล้วครับ ยุคนี้ไปยุคที่สามแล้วก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวในยุคนี้เนี่ยต้องสร้างทหารด้วยนะครับ จะได้เอาไว้ปกป้องนิคมของเรานะฮะ ยุคที่สองอัพเสร็จสมบูรณ์ครับผม ในยุคนี้เนี่ยเราได้นี่มาด้วยครับ พวกทหารรับจ้างก็คือโทโมฮอคฮะ เป็นชนพื้นเมืองได้มาฟรีๆนะครับ จากการอัพยุคไงล่ะ เอาเลยครับ ทหารเองก็มาแล้ว นี่คือทหารรุ่นบุกเบิกของเรานะครับผม เราจะเอาพวกเขาไปลาดตระเวนกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ในพื้นที่แถบนี้เนี่ยมีอะไรแอบแฝงอยู่บ้างหรือเปล่า เอาละฮะ ระหว่างรอการลาดตระเวนนะครับ เราก็จะสร้างสิ่งปลูกสร้างยุคต่อไปของเราเลยมีแค่ สาม อย่างที่ปลดล็อกมานะครับ ก็คือนี่ฐานสร้างปืนใหญ่นะครับ ไม่พอฮะ มีอาร์เซนอลด้วยเอาไว้อัปเกรดนะฮะ แล้วก็นี่ครับผม เรื่องของการทำฟาร์มอีกเช่นเคยครับ เอาละ กองทัพ เดี๋ยวไปสำรวจเช็คด้านหน้าก่อน ผมว่าน่าจะดีนะครับ ด้านหน้าเนี่ยต้องดูก่อนว่า เฮ้ย โอ้ อินเดียมาบุกครับผม ยิงก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบครับงานนี้ เอาแล้ว เหมือนเขาจะไม่ค่อยสนเรานะครับเนี่ย คือเขาเมินเฉยเลยเหรอวะ มีจุดประสงค์อะไรนี่ไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับแต่ก็เอาแล้วฮะ โอ้โห เอ็งรู้ตัวช้าไปหรือเปล่า คือเหมือนพยายามจะไปฆ่าประชาชนเราอะนะฮะ แต่ก็ในเมื่ออินเดียเปิดศึกแบบนี้เราก็ต้องตอบโต้ดีวะ เอาละครับผม เดี๋ยวไงตอนนี้เนี่ยผมขอรวมกองทัพก่อนละกันนะครับเอาให้ได้สักห้าสิบนายหนึ่งชุดแล้วก็จะไปตรวจสอบด้านบนเลยดีกว่ายังไม่ทันรวมทัพเลยคุณผู้ชมครับอินเดียมาอีกแล้ว ก็ต้องสู้อะครับผม คือ เอ็งต้อนรับกับชาวต่างชาติแบบนี้เลยอินเดีย โอ้โห แต่ผมว่าผมพอสู้ได้นะเอาจริงไม่น่ายากอะไรมากนะครับ เราก็แค่ป้องกันไปก่อนในตอนแรกๆยุคต่อไปครับเดี๋ยวเราอัพยุคเลยก็แล้วกันนะครับในเมื่อศึกนี้ชนะแล้วเดี๋ยวอัปเกรดทหารให้หมดด้วยทหารมาก็อัปเกรดนะยุคต่อไปครับเข้าเลยละกันจัดไปรอดูการเปลี่ยนแปลงก่อนละกันนะครับจังหวะนี้อัพยุคเสร็จสมบูรณ์ครับมาแล้วพออัพยุคเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมครับดูสิ อินเดียเอาช้างมาจ่ออีกแล้วนะครับผมอะไรวะเนี่ยบุกแล้วนะครับทหารฝ่ายเรา ตอบโต้สิครับยิง ต้องปะทะแล้วแหละ มันสู้กับเราแล้วพวกระวังพลปืนนะปืนใหญ่ยิงช้าง คือเขาบุกหนักมากๆอ่ะ แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยคิดจะมาก็มาทหารละม้าเราออกมาแล้วครับ ผมจะไหวไหมเนี่ย ถ้ามาแค่นี้ก็คิดว่าไหวอยู่นะครับเพราะว่ามันคงจะผ่านป้อมเรายากอ่ะ เอาแก๊งปืนใหญ่ระดมยิง ทหารเราก็ต้องออกมาจากอาณาจักรเหมือนกันนะครับเนี่ย ไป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 สู้ ทุกรูปแบบเลยครับอินเดีย กองหน้าอินเดียตายหมดแล้วเหลือแค่ช้างยิงนะฮะ เหลือแค่ช้างยิงอย่างเดียวเตรียมตัวตายไส้พวกอินเดียสู้ปืนใหญ่ฝรั่งเศสไม่ไหวหรอก จะว่าไปนี่เรื่องของการอัปเกรดมหานครปารีสเราผมก็ไม่ได้อัพเลย <laughs> คือสงครามมันเริ่มก่อนไงวุ่นวายชะมัด ตอนนี้ช้างเริ่มเข้าใกล้เรามากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ทหารเราเป็นไง มาแล้วทหารม้า กำลังขึ้นแนวหน้า กองหน้าห้าคนหนึ่งนะครับยิง จัดไป สู้ยากอยู่นะ อินเดียนี่เน้นช้างหนักๆเลยนะครับเดี๋ยวเราประจำจุดไว้ก่อนตอนนี้คือทหารล่าผมน้อยมากๆนะครับมีแค่พวกทหารม้ากับปืนใหญ่อย่างเดียวอ่ะมันน่าจะบุกยากไปหน่อยประชาชนก็สู้เหรอเนี่ยโอ้โหโคตรเดือดเลยนาย นายมาทำฟาร์มดีกว่า นายจะไปเห้าไม่ได้นะ แล้วก็ทหารของเราเนี่ยตอนนี้อัปเกรดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมฮะ ชุดเปลี่ยนและ เยี่ยมเลย เอาละจัดกองทัพ เดี๋ยวเราไปเยือนอินเดียบ้างก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ limit กองทัพเราครบสองร้อยแล้วนะครับผมไปถึงคราวของเราเนี่ยไปเยือนบ้างแล้วนะครับ การอัปเกรดทำให้ระยะการมองเห็นเนี่ยสูงขึ้นมากเลย ด้านหน้าเราครับคุณผู้ชมฮะ เราเจอป้อมปราการอินเดียว่ะ ต้องเอาแล้วแหละทหาร ประจำตำแหน่งเอาไว้ก่อนนะ เฮ้ยอินเดีย ยังไงเนี่ย เขายิงเราว่ะป้อมเขายิงเรา ทำลายกำแพงประตูเมืองมันน่ะ เอาเลยครับ มันเริ่มขึ้นแล้วจากภายในเนี่ยก็ยิงมาที่ภายนอกว่ะ โอ้โห ของเขาโคตรเอา เขาจะบุกมาหาเรา เมื่อกี้เห็นการเคลื่อนไหวเราแทรกซึมเข้าได้บางส่วนแล้วนะครับ นี่ไงล่ะ มันเริ่มขึ้นแล้วคุณผู้ชม ว้าว นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย กองทัพอินเดียขนาดใหญ่ครับตั้งรับรออยู่จุดนี้ เห็นว่าผมอาจจะสู้ไม่ไหว ปืนใหญ่ทุกกระบอกระดมยิง ใช่ฮะเราเอาไม่อยู่จริงๆถอยก่อนละกัน เก็บปืนใหญ่เอาไว้ สงวนใช้ก่อน ต้องการทหารราบเพิ่มขึ้นอีกครับอย่างที่เห็นเลยคือทหารราบเราน้อยเกินไปไงก็เลยทำให้การบุกนั้นเนี่ย เป็นไปได้ยากมากๆนะครับ หลบมาก่อนเร็วเข้า ฝ่ายเขาไม่ตามมานะ ซึ่งก็โอเคแล้ว ปืนใหญ่อย่าซ่าใจเย็นใจเย็น เอามาแล้วว่ะ ยังไงเนี่ย ขยับกองทัพมาแล้วนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มา ยิง ดูซิว่าพวกทหารราบธรรมดาอินเดียเนี่ยจะสู้กับปืนใหญ่ของยุโรปได้หรือเปล่านะ สงครามปืนใหญ่ ไม่น่าไหวนะ อินเดียไม่ได้แกร่งขนาดนั้นนะครับ เอาละผมว่าเราอาศัยจังหวะนี้เนี่ยเอาปืนใหญ่ระดมยิงกำแพงเมืองเขาต่อน่าจะดีนะ คงสร้างความเสียหายอะไรได้บ้างแหละ อินเดียนี่เป็นประเทศที่ดูถูกไม่ได้เลยจริงๆนะครับทหารเขาก็แกร่งเอาเรื่องนะแต่ในความแกร่งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีของดีเท่าเราอ่ะเรายุโรปอ่ะเอาปืนใหญ่แบกมา <laughs> มันก็เลยได้เปรียบนะครับว่าไหมล่ะเอาเลยครับระหว่างนี้เดี๋ยวอัพยุคเลยก็แล้วกันนะไปยุคสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับ มันมาอีกแล้ว ไม่ยอมแพ้ง่ายๆงั้นสินะ ในเมื่อออกมาแบบนี้ฝรั่งเศสผู้มาเยือนอย่างเราก็ต้องรับศึกต่อไป เจ้าบ้านมาเยือนถึงที่ต้อนรับขับสู้ก็อย่างดีหน่อยพวก ต้อนรับด้วยลูกปืนใหญ่ฮะ <laughs> ยิงอัดใส่หน้ากระจุยกระจายเลย Fire อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าเป็นสงครามในป่านะเอ้าพวกเขาล่าถอยว่ะ พวกเราก็ไล่ตามสิครับ ยิงต่อไป จัดกองทัพข้ามแม่น้ำ กองทัพที่ว่าคือมีแค่แก๊งปืนใหญ่นะฮะ เราไปกดดันไว้ก่อนด้วยกัน ไปกดดันมันไว้โอ้โหเนี่ยอ๋อมันเน้นที่สูงเว้ย หาจุดได้เปรียบใหญ่เลยพี่แก ทหารราบของเราไม่ค่อยแข็งเท่าเขาอ่ะเหมือนเขาจะแข็งกว่าเรานะครับอาจเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ไว้หนวดเหมือนเขา <laughs> เกี่ยว ถ้าเราไว้หนวดอาจจะแข็งกว่าเขาก็ได้นะครับเอ้ยอูฐมา โอ้โหมีทัพเสริมว่ากำลังสำรองมากันหนึ่งอึบเลยยิงต่อไปไปเออ อูฐบอกอูฐขอชาร์จหน่อยแล้วกัน ไอ้พวกชุดดำนี่ก็เยอะจริงๆเลยเนี่ย ทหารราบเราสู้ไม่ค่อยจะได้แต่ปืนใหญ่เราสู้ไหวครับ มันไม่สามารถเจาะผ่านปืนใหญ่เรามาได้เลย ทหารราบกองใหม่เตรียมตัวสู้นะ ไปจัดกองทัพด้านหน้าก่อนครับยุคใหม่เราอัพเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ มาแล้วคุณผู้ชม ต้องผ่านไปให้ได้ ลุ้นว่ะ ลุ้นว่าจะสู้ไม่ไหวเนี่ย อินเดียไม่มีปืนใหญ่ใช่ไหมมันเน้นเป็นเรื่องของอย่างอื่นมากกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับเอาละแล้วก็จุดนี้ครับเราอาละวาดเลยแบบเต็มที่อิสระฟรีสไตล์ครับผมแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยผมจะไปสร้างกองทัพทหารม้าบ้างแล้วกันนะครับอัปเกรดทัพม้าถึงขีดสุดแล้วม้าเองก็จะขาดทหารราบเดินเท้าไม่ได้เหมือนกันนะครับอัปเกรดเหมือนกันยังไงก็ต้องมีเอาไว้เบิกทางนะครับเอาละตอนนี้ทำลาย ทำลายมันเลย อ้าวยังสร้างทหารออกมาจากบาแหลกอีกได้นะครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แต่เองเหลือน้อยแล้วแหละเองก็ต้องตายกลายเป็นศพเหมือนอินเดียเองก็ละทิ้งตรงจุดนี้ไปแล้วอ่ะถ้าไม่ละทิ้งเนี่ยมันก็คงส่งทหารมาปะทะกับเราแล้วว่าไหมล่ะแต่ตอนนี้เองก็เงียบจ้อยระหว่างเงียบจ้อยเดี๋ยวผมรวมทัพก่อนสักครู่แล้วกันนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมจัดเตรียมกองทัพเสร็จแล้วแล้วตรงหน้าครับอินเดียก็มาแล้วเหมือนกัน คือจริงๆมันก็มาบุกป่าปลายป่าปลายนะครับอันนี้ผมเพิ่งเห็นกองทัพขนาดอย่างมันเป็นครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย เอาแล้วว่า ผมเปิดแผนที่เสร็จแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะจะเห็นว่าอินเดียนี่สร้างอะไรไม่รู้อะเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยครับ แต่บอกเลยว่า สิ่งที่อินเดียทำนั้นเนี่ย มันไม่สามารถหยุดการลุกรานของฝรั่งเศสได้หรอกแอ ผมเอาเน้นแต่ทหารราบไงมาวัดแบบว่าเพียวๆเลยนะครับอยากรู้ว่าราบกับช้างเนี่ยใครมันจะแน่กว่ากัน แต่ช้างก็สร้างความเสียหายหนักเหมือนกันนะเนี่ยเอาละทหารม้ากองสี่เราเข้าเสริมหน่อย ต้องช่วยแล้วหน่อยครับกองสี่คือทหารม้าปืนนะฮะ ชุดเท่ดีเลยชอบ แข็งแกร่งจริงๆสไตล์อินเดีย แต่เราเยอะกว่าเว้ย จริงๆมันอึดนะฮะ มันได้อึดไงอินเดีย ยิ่งขี่ช้างนี่ยิ่งอึดขึ้นหลายเท่าเลยนะฮะ ช้างเองก็ไม่กลัวเสียงปืนเลย เสียงปืนดังลั่นเปี้ยงปังเปี้ยงปังยืนตั้งงาน <laughs> โชว์งานอยู่ได้ เพราะถ้าครั้งนี้ทหารราบเราเองก็เสียชีวิตหลายนายเนี่ย เอาละครับ ก็ต้องสร้างกองทัพเพิ่มก่อนจะบุกไปต่อ เตรียมตัวปะทะขึ้นแนวหน้า และอินเดียเองก็จัดกองทัพไว้รอแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ ว้าว ไปสู้ต่อคงไม่น่าไหว ผมเชื่อว่าอินเดียเนี่ยต้องมีอะไรบางอย่างซุ่มซ่อนอยู่ก็เป็นไปได้นะ เอาเป็นว่าระเบิดกำแพงทิ้งไปก่อนแล้วกัน แล้วก็รวมทัพอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยไปนะ เอาชัวร์ดีกว่า <laughs> อีกครั้งฮะ กองกำลังชุดใหม่เราพร้อมแล้วนะครับ กองที่หนึ่งเดินหน้า กองที่สองตามไปครับ กองที่สามปืนใหญ่ของเราเองก็ต้องตามไปด้วย ทหารม้ามา เฮ้ย อินเดียมีปืนใหญ่ เรายิง ต้องตอบโต้แล้วล่ะ ไหวไหมเนี่ย ทหารม้าชาร์จเข้าปืนใหญ่มันเลย ทหารม้าของเนวฮะ โอ้โห จุดนี้แข็งแกร่งคืออินเดียมันใช้ วิธีสงบศึกนะครับ ก็เลยทำให้การบุกเนี่ยขาดตอนไปหน่อยไง เราก็เลยเป็นสภาพแบบที่เห็นนี่นะครับ ต้องยิงสวนกันบ้างแล้ว รู้สึกว่าบอมบาร์ดมันแข็งแกร่งมากๆเลยปืนใหญ่ของเขา เฮ้ยแบบนี้นี่เราก็ต้องจัดกำลังครับ ต้องอย่าให้การรบเนี่ยขาดตอนฮะ ไปอย่างต่อเนื่อง เร็วๆเข้าทหาร ต้องจัดกองทัพอินเดียเน้นการป้องกันนะครับเนี่ยมัน เองก็หวั่นๆว่าจะไม่กล้าบุกเราทำท่าเหมือนจะบุกแต่ก็ไม่บุกยังไงกันแน่วะเนี่ยฮะ อย่าบุกก็เข้ามาเลย ข้าพร้อมรับมืออินเดีย ปืนใหญ่ยิง นี่ขนาดมี Heavy Cannon สองกระบอกก็เนี่ยอินเดียยังทำท่าแบบว่าจะกล้ามาเลยอะ Heavy Cannon จัดการปืนใหญ่มันเลย ทหารมาวิ่งเข้าชาร์จปืนใหญ่ เอาแล้วว่ะ มันยิงปืนใหญ่แล้วโอ้ทหารม้าเจอเป่ากระเด็นเลยนะครับ ชุดใหม่เตรียมพร้อมครับเราจะไปกันในไม่ช้าแล้ว อินเดียเองก็คงจะมาหาเราดูจากสภาพ เพราะว่ามันจังหวะเราขาดตอนไงมันก็เลยบุกเราได้นี่ฮะปารีสเราต้องอัพหน่อยนะ <laughs> สักหน่อยกันละกันวะไม่ได้อัพเลยเนี่ยมันต้องอัพกันบ้างนะครับไม่อัพเดี๋ยวว่ามันจะไม่ค่อยเก่งนั่นไงมาแล้วนะครับ อินเดียมาแล้ว จัดการปืนใหญ่มันก่อนเลยทหาร มันจะประจันบานกับเราระยะประชิดแบบนี้ไม่ได้นะ บ้าเอ้ย ทีใครทีมันอินเดีย สู้แบบเผาขนทหารบางคนนี่เอาด้ามปืนฟาด <laughs> เออ โมโหไงโมโห ปืนใหญ่มันไปไหนวะเนี่ยไม่ยอมยิงหามุมไม่ได้เหรอ คิดจะล้อมทหารฝรั่งเศสงั้นสินะ เรามีบทเรียนมาแล้วจากวอเตอร์ลู <laughs> ที่นี่เราจะไม่พลาดเว้ยเข้าใจป่ะ โอเคสู้ต่อไปครับ เอาละกองทัพผมเองก็เอา เคลื่อนที่ไปข้างหน้าบุกต่อเนื่องไปเร็วๆเข้านี่คือสภาพบ้านเมืองอินเดียครับ เรามากันแล้วทหารของเขา พยายามสร้างใหม่อยู่นี่หว่าจากการปืนใหญ่ ยิง ยิงพวกกองหน้าให้สิ้น ทหารม้าเราเข้าชาร์จปืนใหญ่เลือดปืนใหญ่ลดวบเลยฮะ จากการต่อให้จบ กองสองตามไป ที่บ้านเราฮะมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะขณะนี้เวลานี้ ประตูเปิดอยู่ซะด้วย อาจจะรบกันยาวหน่อยนะครับเนี่ย ศัตรูเองก็ไม่ยอมง่ายๆแต่บ้านเขาจัดเมืองสวยดีจังเลยแตกต่างจากเรา ไม่น่าไหวมั้งทุกคนถอยก่อน ต้องมีปืนใหญ่เข้าช่วยอ่ะงานนี้ไม่งั้นไม่รอดแน่ๆเลย ปืนใหญ่อัปเกรดครับเตรียมตัวไปใหม่อีกหนึ่งรอบฮะ เอาละพวกเรา ต้องบูกันอีกแล้ว ผมว่าผมต้องไหวนะ คาดว่าน่าจะไหวนะครับเอาละอินเดียจัดทัพตั้งรับอยู่ ทุกคน สู้ศึก ปืนใหญ่วางเลยวางของเรามีป้อมมาด้วยวางป้อมจุดไม่ได้ข้างหลังบ้านกันได้ ยิง แข็งแกร่งเช่นเดิมเลยอินเดีย แต่ดูซิว่าจะแข็งกับปืนใหญ่เราหรือเปล่า นี่ปืนใหญ่เรายิงแบบดุดันทหารที่เหลือไป เน้นปืนใหญ่แล้วตอนแรกเน้นทหารราบตอนนี้เน้นปืนใหญ่อัดรัวๆ อินเดียเตรียมตัวตายฮะ ปืนใหญ่ยุโรปนี่มันของจริงจริงๆนะ เหมือนเรื่องของทหารราบเราจะสู้ไม่ค่อยได้อะแต่พอเรื่องของปืนใหญ่นี่กินขาดเลย <laughs> เออ เหล็กมันคนละเบอร์กันนะครับผมเอาละทำลายบ้านครับระหว่างนี้ผมต้องไปสร้างทหารน่ะถ้าทหารม้าจะดีหน่อยเพราะว่าทหารม้าเนี่ยจะเผาบ้านเร็วกว่าทหารราบเลยครับเราก็อัดทหารม้ายาวไปแล้วกันนะ แล้วก็ตอนนี้ ยิง ถล่มอย่างต่อเนื่องครับ ถล่มแบบไม่หยุดยั้ง ไม่ให้เขาเนี่ยมาสู้กับเราได้ ง่ายๆ เสียดายเมืองอันสวยงามนะ แต่ก็ต้องพังเป็นซากอยู่ดีเมื่ออยู่ต่อหน้ากองทัพฝรั่งเศสของเราอย่างนี้ ยิงอย่างเดียว ตายซะ เอ็งทำกับฝรั่งเศสไว้เยอะ โดยเฉพาะช้างพวกเอ็งอะแก่งเหลือเกิน เอาคนมาอีกแล้วยิงนี่ไง ทหารม้าจะมาในไม่ช้าครับรอสักครู่ ปล่อยมาเรื่อยๆเลยว่ะพี่แก สิ่งปลูกสร้างส่วนใหญ่ก็เริ่มพังแล้วนะครับในด้านหน้าของเขา ทหารม้า ประจันบาน ชาร์จคุ้มกันปืนใหญ่ครับ บุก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  ทหารม้าเราตบโหดมากฟันฉับสองฉับนี่มันก็จะตายกันแล้วอ่ะ ปืนใหญ่ยิงบ้านหลักมันเลย แต่เหมือนว่าก็ยังจะเอาไม่ค่อยไหวนะเนี่ย มันแกร่งว่ะ ถอยก็แล้วกันรวมทัพทหารม้าแล้วค่อยไปใหม่ครับเน้นทหารม้าเข้าชาร์จไปในเมืองต่างคนต่างจัดกองทัพครับตอนนี้ทหารม้าเราออกมาเร็วกว่ามันมาหาเราแล้วชาร์จเลยละกันประจันบานครับ สู้ศึก ทหารม้าเราแกร่งเว้ยแถมอยู่ใกล้ป้อมด้วย ในเมื่อทหารราบเราสู้ไม่ได้เนี่ยเราจะส่งไปทำไมใช่ไหมก็ต้องส่งทัพม้าไป และผลบังเกิดเหมือนจะดีด้วยนะครับเนี่ย ฝ่ายศัตรูครับเจอลมลันรัวๆเลย <laughs> โอ้โห เรียกว่าโอกาสตอบโต้เขาเนี่ยน้อยมากๆเลยนะฮะ เฮ้ยมันถอยทัพว่ะ <laughs> ถอยก็ต้องไล่ฟาดดิ จังหวะถอยนี่ห้ามปล่อยเด็ดขาดนะครับทหารม้า ไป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  ไล่ตามต่อไปเลย มันมาป้องกันในหมู่บ้านมันงั้นเหรอเรียกว่าหมู่บ้านได้ไหม หรือว่าปราสาทดีเมืองเมืองแล้วกันเมือง หมดแล้วมั้งคนของแก มันสร้างกองทัพมาต่อกรกับเราเยอะมากๆป่านนี้ทรัพยากรหมดแล้วมั้งเนี่ย บุกต่อไปทหาร อย่าติดพันดิเออ บางครั้งมันติดพันเนี่ยก็เลยไปต่อยากหน่อยกำจัดปืนใหญ่ทิ้งด้วย เหลือแค่สองสามกระบอกแล้วละมั้งเนี่ยสามกระบอกครับเท่าที่เห็นนะ ตอนแรกเหมือนยิงแรงนะแต่พออยู่ต่อหน้าทหารม้าเนี่ยยิงเบาเลยเนี่ย ทหารม้าเราแกร่งกว่าเยอะ ชุดใหม่ ใส่ต่อเนื่อง อย่าหยุดโจมตีครับตอนนี้เราเริ่มได้เปรียบแล้ว ใช่ฮะโอ้โหปืนใหญ่ ทำลายมัน พวกเราลุย อย่าเพิ่งเผาฆ่าทหารราบด้านหน้าก่อน นี่ก็ตัดสินแล้วแหละครับถ้าเป็นสภาพนี้เนี่ยผมไม่เห็นกำลังเสริมของศัตรูเลยอะ น่าจะทรัพยากรหมดนะครับ แบบนี้ก็เรียบร้อย จี จี แล้วแหละครับคุณผู้ชมฮะ เอาล่ะต่อไปก็อาละวาดเผาให้มอดครับผม เผาให้กระจุยกระจาย เฮ้ยมีทหารออกมาว่ะครับด้านล่างอ๋อนี่ไงบาแลกบาแลกมันอยู่นี่ เต็มเลยสามบาแลกเนี่ย ศัตรูไหลมาเทมาพวกกำจัดทิ้ง ทรัพยากรยังไม่หมดดีนี่หว่าเนี่ย ยังมีพอเหลืออยู่นะฮะ ยังมีของดีซ่อนอยู่หรือว่าผู้อินเดีย แต่ก็ไม่ทันแล้วทหารม้าฆ่าลมลันที่นี่แล้วไง เองก็เตรียมตัวเป็นซากศพได้ ฆ่ามัน มันไม่ยอมง่ายๆจริงๆในอินเดียเนี่ย ถึงเองจะรอดมือจากฝรั่งเศสไปเดี๋ยวอังกฤษก็เข้ามาครอบครองพวกเองอะแล้วค่อยไปปลดปล่อยปลดแอกตัวเองในสงครามโลกครั้งที่สองนะ <laughs> โอเคฮะ ทำลายสิ่งสำคัญสำคัญก่อนละกันเนอะให้มันไม่สามารถเอ่อมีพลังใจหรือว่าแรงบันดาลใจในการสู้ต่อนะครับ นี่เลย นี่ครับ สิ่งปลูกสร้างของเหมือนจะเป็นพวกยุคนะฮะเนี่ยทัชมาฮาลบ้าง อันนี้ก็ Tower of Victory หอแห่งชัยชนะนะครับ แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะคานี่มาต้านะฮะสิ่งสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยเนี่ย เราเล่นทำลายไม่เหลือซากเลย ทัชมาฮาลไปแล้ว โอ้ เอ็งตอบโต้ข้าไม่ทันแล้ว อินเดีย จังหวะเอ็งไม่ได้ไงพลาด เอาละสกัดทหารราบหน่อย ทำลายไอ้คานีมาต้าได้ก็คงจะชนะเลยละมั้งเนี่ยเพราะคงจะไม่เหลือ wonder หรือว่าสิ่งปลูกสร้างสำคัญสำคัญแล้วอะไรครับ เนี่ยเหลือแค่จุดนี้จุดเดียว ทหารราบเองก็เจอเราทหารม้าเข้าสกัดอย่างต่อเนื่องนะครับ คงจะตั้งตัวไม่ได้อะ กองทัพปลดแอก ไม่เหลือซากแล้ว โอเคฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับผม ชนะครับสมรภูมิครั้งนี้ โอเค โอเค คุณผู้ชมครับ สงครามจบแล้วเรียบร้อยนะฮะ ระหว่างอินเดียกับฝรั่งเศสเป็นไงบ้างครับ จุใจกันหรือเปล่าฮะ รบกันอย่างเดียวเลย หลังจากขึ้น ห้าหก นาทีไปนี่รบอย่างเดียวเลยนะฮะ โอเคครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบในเกมนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ไปก่อนไปแล้วครับผม